สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราจาภาษาชาวบ้านเป็นรายการถ่ายทอดสดๆออกจากสวนบางนาเป็นเกรียงไกรสวนไพวันน้องดอน ผมอยู่กับประวิตรล่าหลายเลิศเป็น เอฟ ซี มาจากไสกับประวิตรสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เป็น เอฟ ซี มาจากไส
มันแต่ระยองครับ
บ้านอยู่ไสเลยประวิตร
ผมอยู่ละเอียดครับ เป็นคนละเอียดครับพ้นท้องน้องพ่อครับ
เพราะอะไรเอ็ด มาได้ลูกได้เมีย
ยุทธผาน้ำย่อยครับ มา
อยู่ผาน้ำย่อย
ยุทธผาน้ำย่อยครับ
ได้มาได้ลูกได้เมียอยู่
อยู่นี่นะครับ อยู่บ้าน
บ้านยัง
วันไหนวันไหนเนี่ย
โอ้ว่าแต่ได้เมียเอาว่ามันได้เมียแล้วโอ้ยหากินฝากมึงเอ้ย เออ เอาประวิตรมา มายามมายามเอาอีหยังมาฝากนี่
ข้าวหลามครับ
บ้านข้าวหลาม
ข้าวหลาม ผ่านอุดรมากกันเลยแวะซื้อครับ
แซ่บบ่บุนี่
แซ่บครับแซ่บ
กินเห็นบ้างเนี่ย เออเอา เนี่ยเอามาฝากของฝากจาก เอฟ ซี เรียกบอกบ่อึดบ่อยากบ่เนาะ อ่าฝากเนี่ย อ่ะ แซ่บบ่บุเดี๋ยวกินกัน แซ่บอยู่ ข้าวหลามผมผมก็ปลูกได้บ้างข้าวหลาม ไผ่ไผ่ข้าวหลามก็ปลูก
ครับ
มามาสนทนากันเว้าเรื่องด่าน เป็นไงเนี่ยกลับมามาจากพุ่นมาพอด่านเนี่ยบ่
พ่อครับ
พอจากด่าน
พ่อหลายอยู่ครับ
เป็นไงเสียเงินคือบ่เสียเงิน
มันก็ ว่าง่ายผมก็ขี้ข้านเสียเวลาผมก็ เอาไว้ข้างๆเลยเทละร้อยเทละร้อยครับ
ให้มันจับเอาเองติ
มันรู้มันรู้ของมันเองสัญชาตญาณของมันเองเลย
เอา เอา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 กัน
ผมขี้ข้านเสียเวลาขี่รถมาเนี่ยผมมาไว้เลยมันนั่นเลย
คันคันว่าจังซี่เฮาเฮาเฮาเฮ็ดอีหยังผิดแน่อย่าไปอย่าไปว่าเขาอย่าไปว่าเขาเจ้าเด้เฮาเฮ็ดหยังผิดแน่บ่
ข้านสำคัญ
บ่อันรถเฮานี่มีหยังอุปกรณ์ครบบ่
ครบเบิดรถผมครบเบิดภาษีภาษีพรบพรบประกงประกันครบเบิด
ครบหมด
ครบเบิดครับ
สิมีผิดพลาดในแต่แล่นเร็ว
เล่นเร็วมันก็ มันก็มันก็บ่ได้เร็วบ่ได้เร็วเกินไปบ่ได้เร็วเกินไปประมาณร้อยหนึ่งก็เอาแล้ว
แซงขวาแซงซ้าย
แล่นขวาแล่นขวานี่เอาแล้วแล่นขวายาวก็เอาแล้ว
เอาทางซ้ายมันบ่ดี
มันโล่งเด้ทางซ้ายมันบ่ดีทางซ้ายรถสิบล้อมันแล่นหลายล่างรถมันถนนมันขรุขระถนนมันเป็นร่องอ่ะ
รถ รถรถซื้อมาคันละเป็นล้าน
ซื้อมาคันล้านสองนี่ส่งเบิดเนี่ย
ล้านสองบัดนี้อันสิใช้มาแล่นทางบ่ดี
ครับ แม่นครับ
ทางบ่ดีทางดีมันมีอยู่มีแต่พี่บ้าเนี่ยไปแล่นทางบ่ดี
แล้วเพิ่นตั้งเพิ่นเพิ่นตั้งด่านนี่เพิ่นบ่ได้ตั้งนั่นเด้รถสลามเพิ่นน่ะ
อ่า
รถสลามเพิ่นจอดอยู่นั่นสองคนหนึ่งได้บัตร
จับกินบี
จับเอาเลยบ่มีใบสั่งพวกนี้บ่มีสั่ง
เฮ็ดจังซี่ทำท่าคือคือหยังคือ
บ่มีใบสั่ง
เฮ็ดจังซี่ติอันทำท่าเฮ็ดจังซี่ติ
บ่มัน บ่มีสั่งเลยใส่ถุงมือมานั่นเลยถุงมือกับมายื่นมาเลยรู้กันเลย
ยึดมาเลย เออ
นั่นแหละเป็นจังซี่แหละ
เออ
ตำรวจ ผมบอกว่าอายเลยว่าแบบนั้นเลย
ถึกดูบ่ล่ะ
โอ้ยผมเบิ่งเห็นนี่คือขอทานนี่ตำรวจ
มันมันเอาบันนี้อันแค่นี้สิไปกลับเติมน้ำมันอันพันสองพันบันนี้ต้องต้องเหลือไว้อีกห้าร้อยติทั้งขาไปขากลับขากลับติ
แม่น แลกไว้พร้อมเงินน่ะ
แลกไว้พร้อม
เออยี่สิบบาทสี่สิบบาทก็ห้าสิบบาทก็บ่เอาได้จังเนี่ย
เอา
ห้าสิบบาทบ่เอาต้องร้อยขึ้น
คือค่าลังมองยี่สิบบาทก็เอาคือวางสั่น
เฮ้ยเศร้าซุมื้อนี่
แม่นบ่เศรษฐกิจมัน นี่เด้อีหยังมันก็แพงจะไปเสียเอาไปหยังยี่สิบบาทจะไปซื้อหยังซื้อได้แต่ลิโพสองขวดเท่านั้นแหละ
แม่นแล้ว จังว่ามันมันมันก็ควรปฏิรูปใหม่เลยล่ะตำรวจ
เนี่ยเนี่ยคิดไปวิทย์ว่าสิเฮ็ดจังได๋ในวิทย์
แนวคิดเนี่ยผมอยากให้มี ไอ้เนี่ย ไอ้เรื่องมันออกใบสั่งออกมาบ่ถูกต้องหรือบ่ถูกต้องเฮาผิดบ่ผิดนี่
เออ
เฮาต้องไปหาร้อยเวรร้อยเวรก็คือของเขา
อ่า
เนี่ย
อีหยังกับของเขาหมดติ
เออมันจบตรงนั้นบ่ได้มันต้องไปสู่สู่ที่ศาลสู่ที่ศาลแล้วเฮาประชาชนธรรมดาเฮามีเงินนิดๆหน่อยๆเฮาสิมีเวลาไปสู่ศาลบ่
อืม
เออแล้วเขาเฮ็ดงานมื้อละร้อยสามมื้อละสามร้อย
อืม
เฮาต้องเสียเวลาไปขึ้นศาลกับตำรวจมีเงินเดือนกินอยู่แล้ว
อืมอืม
ตำรวจได้เงินเดือนกินแล้วประชาชนเนี่ยหยุดงานไปมันสิเอาเงินไสมา
อืม
ตำรวจต้องรับผิดชอบตรงนี้บ่ถ้าเคลียร์เคลียร์คดีจบอ่ะ
อืม อืม
ต้องเสียค่าใช้จ่ายตัวนี้นำบ่ค่าเสียเวลานำบ่ทุกอย่างอ่ะ
อืมอืม อืม
ตำรวจต้องเสียให้เบิดเลยในเมื่อตำรวจคนนั้นต้องรับผิดเลยโทษฐานออกจากราชการไปเลย
เนาะหมายถึงว่าต้องเอาเอาให้หนักไปเลย
เอาให้หนักไปเลยแล้ววันในการตั้งด่านนี่เคยเห็นตำรวจเมาเป่าแล้วเป่าจักเทียบ่เดือดดำเนินคดีจักเทียบ่บ่เคย
แต่ตำรวจบ่
ตำรวจมาตำรวจมากินตำรวจมากินเหล้านี่มันยางมาบ่เอามันยางมาบ่
บ่มีบ่มี บ่มี
แล้ววันเลี้ยงวันหยังตำรวจมันขี่รถไปกินเหนียว
มีอยู่บ่
มันไปเยอะแยะมันยางมาบ่มันบ่ขับบ่
บ่มี บ่มีดอกตำรวจก็บ่เคยใช้รถป้ายแดงตำรวจบ่เคยใช้บ่ผิด
ตำรวจตำรวจน่ะบ่ติดป้ายพร้อม
เอ้าบ่บ่ผิด
บ่ติดป้ายทะเบียนพร้อม
บ่ผิด
คือบ่ผิด
เอาเขาบ่จับกันเนาะ
ย้อนสอนว่าสั่นคือบ่ผิด
ก็บ่ผิดเขาบ่จับกัน
นั่น มันเป็นคนถือกฎหมายมันเป็นคนนั่นกฎหมายนี่แหละ ถ้าถือบ่ถือเขาต้องไป
แนวแนวทางแก้ไขที่ว่างในเอาเผื่อขันไปวิทย์ว่า
แนวทางแก้ไขผมอยากให้มีการ
ตั้งศาลจราจร
ตั้ง ตั้งศาลจราจร
อ่าขึ้นมารับผิดชอบเลย
ขึ้นมารับผิดชอบคำว่านั่นก็มีศาลพลเรือน
ศาลพลเรือนมันมีดอกศาลจราจรมีศาลพลเรือนกับศาลนี่แหละศาลอาญา
ในเมื่อเขา นั่นแหละ เออนั่นแหละศาลอาญาในเมื่อเขาแจ้งความแจ้งหยังไปแล้วตำรวจบ่ดำเนินคดีทุกเรื่องเลย
อืม อืม
ตำรวจบ่รับแจ้งความคดีล่าช้านี่
อืม
เขาเอามาศาลตรงนี้
อืม
เพื่อศาลตรงนี้สิไปบีบกับตำรวจ
อืม
สามารถศาลตรงนี้สามารถเอาผิดกับตำรวจได้
อ่าว่าปกติปกติก็เอาผิดได้อยู่แล้วคันเฮาคันเฮาบ่เฮ็ดผิดคันเฮาปฏิเสธ
อ่า มันมัน
คันเฮาปฏิเสธบ่บ่
มันนั่นนะผมอยากให้มันเป็น
บ่น่ามีปัญหา
ออกรูปธรรมโดยมันชัดเจนออกแบบว่าให้มัน
อ๋ออยากให้มันชัดเจนกว่านี้
ให้มันชัดเจนกว่านี้ผิดให้มันผิดไปเลย
ผิดก็ผิดไปเลย
ผิดไปเลยตำรวจผิดเนี่ย
ย่ำตำรวจ ย่ำตำรวจเมาก็ให้จับแน่
ตำรวจเมาไงจับแน่
ตำรวจมีใบขับขี่บ่ล่ะ
รถจักมีบ่มีผมบ่รู้
เอาคือบ่ตรวจเบิ่งกันซั่น
แล้ววันนี้ตำรวจเนี่ย
อืม
มีบ่ใบขับขี่
ก็ที่นี่ถามอยู่นี่แหละ
ตำรวจเนี่ย รถตำรวจน่ะมันเสียภาษีบ่ อ่า
แล้วผู้ใดจับมันเนี่ย
บ่มีผู้จับแล้วไผสิไปจับตำรวจ
เอารถตำรวจที่ไปจับยังไงที่ไปจับรถตำรวจ
นั่นแล้ว เป็นจั่งซั้นแล้ว
ใบใบขับขี่จักที่ไปตรวจยังไง
แม่น
ใบขับขี่ รถบ่ติดทะเบียนเอา
แม่น
ถามเนี่ยบัดนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นเคยซื้อรถป้ายแดงบ่ เคย
เคย
แต่ว่าบัดนี้อัน เพิ่นเฮ็ดอันที่เพิ่นจับชาวบ้านอยู่ซุมื้อนี้เป็นจังไดเพิ่นซื้อรถมารถป้ายแดงมาเพิ่นจอดไว้ทิ้งไว้บ้าน สามเดือนเพิ่นค่อยขี่มีบ่
จังว่าเนี่ยมันต้องนั่นไม่แหละเรียกป้ายป้ายแดงคือกัน
เออบ่แม่นอันซื้อรถมาปุ๊บคันชาวบ้านซื้อมานี่ มันบ่ทันได้ได้ป้ายถูกต้องนี่ต้องสามเดือน
อืม
ซื้อมาแล้วจอดไว้บ้านมีอยู่ติบ่มีเด้
บ่มีดอกซื้อมาเขาก็ต้องขี่ซื้อมาเขาก็ขี่ผมก็เสียนี่
ซื้อซื้อมาก็ขี่รถแล้ว เอ้า ขี่ก็ถูกจับแล้ว
ผมก็เสีย
ขี่ก็ถูกจับ
ร้อยหนึ่งสองร้อยเสีย
อืมอืม
ขี่มายังมันแรงเสียรถ
อืม
นี่แหละมันมันมันไอ้มันออกกฎหมายเพื่อสิเอื้อผลประโยชน์ครับเขาเลี้ยงครอบครัวเขา
อืม
นั่นแหละเขาซื้อรถมาเนี่ยเขาก็เสียเงินพอแห้งแหละ
เสียเงินแล้วยังมีมาเสีย
อ่า
เบี้ยใบรายทางอีกที
โอ้ยเบี้ยไปหลายทางภาษีเขาก็เสียเสียให้ไผเสียให้แม่นบ่ภาษีเฮ็ดถนนแล่นแล่นให้ไผเงินภาษีเอาไปใส่ไปให้ตำรวจ
อืมแม่ อืม อืม อืม
นั่นมันเป็นจังซี่
คันมีอำนาจที่เฮ็ดหยังแน่เลยนี่
โอ้ยผมสิปฏิรูป ไม่เบิดแล้ว ข้าราชการผมสิปฏิรูปไม่เบิดเลย
เอาบ่บ่เอาแต่ตำรวจไปสักคนสิ
บ่ตำรวจโรงพยาบาลผมก็สิปฏิรูปไม่เบิด
เอาคนคนหัวล้านมันมันคิดเป็นแต่ผมผู้เดียวทั้งนี้ก็คิดเป็นล้านที่กัน
อ่า
มา
เฮาไปต่อคิวมันนัดเฮาไปต่อคิวนี่โรงพยาบาลนัดเฮาไปต่อคิวนี่
มาพอ อืม เออ
ไปสองโมงเช้านี่เที่ยสิได้ตรวจเที่ยสิรับยาเที่ยนั่นแล้วค่ำมับ
เออ เอา
แล้วคนป่วยเด้นี่
เอาคนป่วย
เออคนป่วยเด้ย่างบ่ได้ผู้เฒ่าผู้แก่เฮาจังเสีย
อืม
พาไปหาหมอหาหาหมอหาหมานี่ลำบาก
อืมอืมไม่จะไปพาดพิงหลายหมอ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 
นั่นแหละ เออหมอนั่นแหละ
อืม อืม
ลำบากไปแล้วใส่คำว่าจ่ายเฮาห้างเที่ยก็ดีบ่ดี บางคน
เอาคันมีอำนาจที่ให้ให้ปฏิรูปตำรวจก่อนอย่าว่า
เออปฏิรูปตำรวจก่อนน่ะนะพูดถึงเออ
เอาทีละอย่างอย่าเฮ็ดหลายอย่างหลาย
บ่ บ่พูดถึงที่ที่ผมสิ
อืม
มามานั่นเนี่ยคือว่าแม่นปฏิรูปตำรวจเนี่ยแหละถ้าผมมีอำนาจเนี่ยผมสิปฏิรูป
อืม อืมเอาเอา เอาแต่จราจรเอาแต่จราจรอย่างอื่นให้เพิ่นเฮ็ดไปเอาเฮามาเว้าเรื่องจราจรเท่ากันนี่ล่ะนี่นี่เป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งเด้ของประวิตรซึ่งเป็นผู้ใช้รถใช้ถนน
อ่า อืม
เฮ็ดงานอยู่อิหยังก็
อยู่อมตะ
เปิดเผยได้บ่
เปิดเผยได้ครับผม
เป็น
ผมอยู่บริษัทไอ้เลสโก้ครับ
เฮ็ดอิหยังฮะ
ผมเป็น checker ครับ
อ๋อ
checker พวกเช็ครถเบนซ์บีเอ็มวอลโว่ครับ
เอาเจ้าของคือว่าใส่ บี เอ็ม ซั่น
มันแพงครับเพราะไอ้มันส่งประกันมันแพง
อ๋อ เออคันนี้ก็เป็นล้านนั่นละ
ครับ
คันเอามาขี่นี่ก็เป็นล้านนั่นละ เงินเดือนแสนสอง อืม
<laughs> สาธุ
หัก หักภาษีแล้วเหลืออยู่แสนหนึ่งก็เอาแล้ว นี่เป็น เอฟ ซี มื้อนี้มื้อนี้ไม่ได้ไปใช้มื้อนี้วันอาทิตย์ก็เว้าเรื่อง ทั่วๆไป พอดีประวิตรมายามก็ได้ได้พูดคุยกันเอาอีกเรื่องหนึ่งที่ผมขึ้นอยู่ในจาจัวจัวหัวไว้น่ะไอ้ภาพ ที่บ่เหมาะสม คนที่นำเผยแพร่อยู่ตอนนี้นะน่าสิเป็นข้าราชการคนหนึ่งชื่อท่องดีมั่งคุณ เดี๋ยวผมจะตรวจสอบ ท่องดีมั่งคุณ นี่นะ เดี๋ยวผมจะบอกเรื่องภาพที่มาที่ไป ซื้อท่องดีนี่นี่มีซื้อเนี่ย เห็นปะเบิ่งเด้ออ่าท่องดีมั่งคุณเด้อ แล้วก็เป็นภาพเป็นรูปโป้ นะเป็นรูปโป้แล้วก็มีรูปของผมเกรียงไกรไทยอ่อน นะอยู่ออกจากสมาคมท่องเที่ยวออกจากสมาคมท่องเที่ยว อ่าสมาคมส่งเสริมสมาคมส่งเสริมท่องเที่ยวเป็นไล่กลุ่ม เป็นไล่กลุ่ม เมื่อนั้น มีหมู่มาหา ซื้อสนธยา เว้าได้สะดุ้งเลยล่ะสนธยาเอ้ย หมู่มาหาเรามาหาเลยเลยเลยมาจับโทรศัพท์จับเบิงเบิงว่า มีอหย่างแนวว่าสั่นก็จิ้มจิ้มจิ้มไปจิ้มมาปรากฏว่าเกิดความผิดพลาด ไม่ได้ปฏิเสธนะเกิดความผิดพลาด เออไอไอเรื่องเล่านี่บ่มี เขารู้ว่ามันเป็นจังซี่มันบ่มีเจตนาที่ไปเฮ็ดดอกมีแต่พี่บ้าแหละเอาไปเฮ็ดแต่ว่าในเมื่อมันเป็นคน สาธารณะ มันก็เลยไปเร็วดังเร็วบ่เป็นหยังแต่ว่าคนที่ต้องรับผิดชอบคนที่ต้องรับผิดชอบนะ ก็คือท่องดี
ต้องดีมั่งคุณ
มั่งคุณ อ่าที่ที่นำไปเผยแพร่อยู่ตอนนี้ เจ้าเป็นราชการน่ะอ่าเจ้าเป็นราชการไปนี้ท่องดีมั่งคุณเอาไปเผยแพร่มัดเลย
ผู้เผยแพร่ผิดเด้นี่
ไว้
เต็มเต็มเลยเนี่ย
บักไดเฮ็ดกับบักนั่นน่ะรับกรรมเอาไปเพิ่นว่ามันม่วนซะแล้วบาดนี้ เออเห็นได้ยินข่าวว่า อยู่ในกลุ่มไล่ตำรวจกลุ่มนั่นกลุ่มนี่อยู่ในเฟซบุ๊กเอาเอาไปโลด ลูกผู้ชายกล้าเฮ็ดกล้ารับแต่ว่าต้องเบิ่งเจตนา บ่มีพี่พี่บ้าดอกเอาไปเฮ็ดลักษณะต้องคิดเบิ่งซะก่อนต้องตอกเบิ่งบ่เป็นเอาว่าเอาไปแช่เอาไปเว้าด้วยความมั่น
แค่เลยจะลบมามาเว่ามาหยังเลยจะลบลูกผู้ชาย
เอ้ย เออ เออ ลูกผู้ชายอย่าลบ
เออมาดวลกันเลย
นั่นละบ้านนี้ กะทิให้ตั้งกรรมการกะทิเฮ็ดเรื่องไปถึงผู้บังคับบัญชาแล้วท่องดีเอ้ยกลายเป็นมันมีผู้ใดเอาไปแช่เนี่ยมันจะมีรูปมันจะมีซื้อผู้นั้น ซื้อผู้นั้นขึ้นได้รูปทุกรูปละเนี่ยมันจะมีซื้อจังสี่ขึ้นว่ารูปนี้ออกจากไสผู้ใดเป็นผู้กอบมา ท่องดี มั่งคุณ
คุณ
เฮ็ดงานอยู่ไสบุเดี๋ยวสิบอก กำลัง ให้พวก เอฟ ซี เบิ่งอยู่ว่าเฮ็ดงานอยู่ไสท่องดีมั่งคุณเนี่ยมึงตายแท้บัดนี้แจ็คบัดนี้ว่าสิกินสมหัวหยองเขาเขาสิกินสมหัวหยองขึ้นซะเลยฮะไอ้ผมน่ะ ไม่ได้ตั้งใจดอกไอ้คนเฮ็ดเนี่ยผมมีพยานหลักฐานเรียบร้อยบ่ต้องบ่ต้องคิดว่าสิกินผมได้ง่ายๆ ไม่มีทางกินผมยาก ผมรู้ อันไหนผิดอันไหนถูกแล้วครับผมก็บ่ได้ว่าผมดีร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็ขาวบ้างเทาบ้าง เขียวบ้างเหลืองบ้างแดงบ้าง ก็เป็น ประชาชนคนทั่วไปที่ใช้ชีวิตทั่วไปล่ะเหตุงานเหตุการณ์ก็มีความผิดพลาดคนที่บ่เคยเฮ็ด ผิดพลาดเลยคือคนบ่มีคนบ่มีงานเฮ็ดพวกนั้นเลยบ่มีความผิดพลาดแม่นบ่ไอ้คนเฮานี่ปกติการใช้ชีวิตมันก็มีผิดพลาดบ้างธรรมดา
แม่น
ไอ้ไอ้พวกที่ด่าผมน่ะ ขออภัยผมมาผมก็ให้อภัยคือการคนเฮ็ดผิดมันบ่เป็นโทษประหารชีวิตดอกมันโทษมันเป็นยาเสพติดมันพวกฆ่าคนดอก เมื่อเขาสำนึกผิดเขาก็ต้องขอโทษอ่าเขาต้องให้อภัยกันสังคมเขาจะอยู่น้ำกันได้ คนไทยอภัยกัน คือจังผมชูมือนี่ละผมก็มีเจตนารมณ์แน่วแน่ว่าการคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้องไอ้ไปพ่อตรงไหนไปพ่อก็ไปท้ายทอดคันมันดีก็ว่าไปตามสภาพดิ
เฮ็ดไปเฮ็ดไป
เฮ็ดไปได้ว่าหยังบ่คันเฮ็ดดีเฮ็ดบ่ได้ว่าหยัง
แต่มันถูกต้อง บ่
แล้วประชาชนอุ่นใจพร้อม บ่มีผู้ใดดอกไปว่าไอ้คนที่เสียผลประโยชน์ ที่มันอยากตั้งด่านที่บ่ถูกต้องน่ะที่มันออกมาด่าผมน่ะ ผู้ใดเป็นตำรวจอีกผู้นึงอ่ะชัยวัฒน์ อาคัม ชัยวัฒน์อยู่นั่นแหละนั่นก็เฮ็ดเรื่องสอบไปแล้ว เสนอผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปแล้วชัยวัฒน์อาคัม ก็ว่ากันไปตามกระบวนการอันนี้ก็คือกันนี่เรื่องของกรณีภาพโป้นี่ก็คือกัน ภาพบ่เหมาะสมภาพบ่เหมาะสมที่คนนำเอาออกมาเผยแพร่น่ะ ก็คือท่องดีมั่งคุณนี่แหละว่ากันไป ที่ไปใช้ต่อป่ะนี่
ผมก็ว่าสิกลับไปเขื่อนอุบลรัตน์บ่ครับ
ที่ไปหาเบื้องน้ำดิ
ไปหาเบิ่งน้ำเบิ่งหยังนะครับ
อันมึกวันนึงบ่ได้ผ่านมาทางน้ำมา
บ่ครับ
มามาจากทางบุญมันจริงๆมันมันต้องออกไปนะพี่เนาะ
ทั้งเขาผมมาทั้งเขาทางซิกซอกซิกซอกมาเนี่ย
อืมอ๋อคือข้ามเขามานี่
นั่นนะครับผมมา
เอาครับไปไปเบื้องน้ำไปเบื้องน้ำ
ตามเขา ครับขาไปว่าจะไปเบิ่งน้ำตั้งใจมาหาปลาโดยเฉพาะเลย
อ๋อเออจำกันนะจำกันนะขอบคุณครับบ่ต้องบ่ต้องหอมกันบ่ต้องหอมแก้มกันบ่ต้องหอมพวกล้านกันล้านคือกัน
ครับครับ มักหลาย
มักหลาย
ติดตามตลอด
แน่ยังสั้นแหละยังสั้น
ตั้งแต่ไม่อัพคุณนี่นี่
เพราะว่ามาตั้งแต่ไม่อัด
อ่าเสียเสียปรับบ่เข้าไว้ปรับอ่ะ
อ่าบ่ให้พับ
ถ้าเป็นผมนี่ยกโตเลย
ห่วย
ยกโตเลยทั้งไม่ปรับอ่ะ
เออ เออมีแต่ใจหนีฝนบ่มียางซุ่มมื้อนี่คนหัวล้านคือกันอ่า
ส้นจนผมบ่มี
เออนี่นะลูกผสมมากงอนคันเจ้าของมันยกออกก็มีออกคันแม่นไก่ตี ส้นจนหัว ลุกหัวหล่นพุ่นละเอาขอบคุณหลายๆที่ติดตามรายการผมมาตลอดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ